เดี๋ยวสิพาชมสวนเด้อ พาเลาะชมสวนพี่น้อง สบายดีตอนเช้าวันอาทิตย์ นี่ เป็นแล้ว มะเขือเคียเริ่มเป็นแล้ว ก็สิเอาหญ้ามาถมเหงามัน ถอนหญ้าแล้วก็มาถมเหงามันไว้ นี่ดอกเต็มเลย คิดว่ากวางคงบ่มาจัดการ นี่ก็สิเป็นมะเขือเคีย ตำใส่มะละกอ ตำส้มตำ ทุกอย่าง ตำส้ม ใช้ได้ นี่ก็เป็นผักเสี้ยน นี่มันในเก่าเริ่มขึ้น ในที่มันเหี่ยไว้แต่ปีกาย ร่วงไว้ นี่ก็สิเป็นคนไล่กวาง <laughs> ผักชีหักเบิด เมื่อคืนนี้ฝนตก ดอกผักชี สิทันได้เม็ดบ่น่ะ ยอดทบลงเบิดเลย นี่ไผสิพันปูพันปลา นี่เด้อผัก อันนั้น ผักไฮบ่ ผักอีหยัง ผักหอมเหือด สิพันปลา งาม งามโพดโพ สิพาไปเลาะหน้าบ้าน เลาะอ้อมๆสวนแต่เช้า บ่เช้าดอก สิบโมงละ นี่ดาวเรืองขึ้นแล้ว ดาวเรือง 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 ดาว ดาวเรืองที่อากล้วยส่งมาให้นี่ พี่น้องเป็นได สีสันงาม จั่วเจี๊ยะ งามเพลิดเพลิน โอ้ย ผักชีอยู่หน้าบ้าน ฝนตกมันบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย อยู่นี่มันแห้ง นี่ดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ นี่ต้นนี้กำลังออกทุกยอดเลย มีแต่พวย เป็นพั่วเป็นพุ่มเลยแหละ พุ่มมาตุ้มเลย ขี้ดอกแบ้งทั้งนั้น นี่ต้นนี้กำลังบาน นี่ก็จะเป็นกกเตย ใบเตยหอม ที่ใช้ทำขนมต้นนี้ก็ยังบ่มีดอก ใบงามแต่ยังบ่มีดอก ต้นนี้บ่ค่อยมีใบแต่มีดอกแล้ว ดินแห้งคักแท้ต้นนี้ฮะ เปลี่ยนกระถางใหม่ตัวนี้กำลังติด เดี๋ยวก็สิออกดอกคือกัน โอ้ เป็นเครือแล้วนี่นี่นี่เริ่มถอดเครือแล้ว เดี๋ยวสิเอาข้างมาใส่ ดอกอัญชัน เมื่อก่อนบอกคิดบ่ออกลืมชื่อไป ดอกอัญชันพี่น้องเอ๋ย ต้นดอกอัญชัน เดี๋ยวก็จะมาเฮ็ดเป็นซุ้มดอกไม้อยู่ทางหน้านี่ รอเบิ่งเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดซุ้มดอกไม้เบิ่ง ดอกอัญชันมันก็สิเป็นสีอันม่วงม่วงเนาะ แล้วก็สิมาปนกับดอกเชยชมนะ มันสิออกมาแบบใดพี่น้อง เฮ็ดเป็นซุ้มเลยนี่ นี่ก็ถังใหญ่ก็เริ่มบานแล้ว เริ่มบานดอก ดอกบานแล้ว ต้นมะละกอตายหมด ฮะ แม่นหยังมาเฮ็ดขี้ดิน ตายหมดเลย โอ้ ต้นแตงกวาสิได้ย้ายเด้นี่ นี่ใครอยากได้ โอ้ หากลงหด อันนั้นกระถางทางกอง กะเพราพี่น้อง กะเพรา นี่กระถินออกดอกแล้ว ต้นน้อยๆแต่เป็นดอกแล้ว นี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องเอ๋ย ปีนี้ได้กินกระถิน เพราะว่า ต้นมะละกอตายไปแล้ว ต้นมะฮุงหมากสว่างค่อยตายหมด หว่านในใหม่ยังบ่เห็นขึ้น นี่ก็สิเป็นต้นดอกไม้ ต้นดอกสะเลเต แล้วก็เสริมทับด้วยดาวเรือง ดอกดาวเฮือง สิได้หุ่งเฮือง นี่ต้นมะกรูดกำลังติดเปลี่ยนดินใหม่เกือบตาย โจ้ยพี่น้องเอ๋ยเกือบบ่รอด นี่ก็สิเป็นดาวเรืองคือกัน แต่ว่าต้นนี้ปลูกรุ่นโตอยู่เทิงอยู่ข้าง driveway ตัวนี้ก็เลยยัง ยังบ่มีดอกเทื่อ แต่ก็บ่นานเกินรอ เดี๋ยวก็ออกดอกคือกัน งามพี่น้อง เดี๋ยวพามาเบิ่ง นี่ อ้าว ผักบัว ผักบัว ว่าต้นหอม กำลังขึ้นงามเลย ขอบใจป้าวาส่งแนวผักบัวมาให้เด้อ ปลูกอัน นี่นี่บ่แม่นหญ้าเด้พี่น้องเอ๋ย ต้นสาลี โอ้ย แอแลนด์พอดี อ้าว บวบบวบบวบ ล่นข้างออกไปแล้ว บวบค่อย นี่พี่น้องเอ๋ย ออกดอกแล้ว จับดอกแล้ว ข้างต่ำเกินไปน่ะ ล่นข้างออกไปแล้วบวบเอ้ย นี่เป็นจังใดหนึ่งอาทิตย์ผ่านไป อาทิตย์ที่แล้วยังอยู่นี่เด้พี่น้องยอดมัน นี่ กายข้างค่อยขึ้นไปแล้ว โน่น ออกไปฮอดต้นไม้แล้ว ตายแน่ต้นคริสต์มาสต้นนี่ สงสัย จะกลายเป็นข้างบักบวบไปซะแล้ว ข้างลูกบวบลูกเบิบไปซะแล้ว นี่เป็นจังใด กำลังตุ้มๆดอกเลยพี่น้องเอ้ย ได้กินแน่นอน นี่ นี่ก็สิเป็นสวนถั่ว ใบคือโหดๆว่าถั่วเครือนี่ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งสวนถั่ว นี่ข้างยังบ่แล้วอันนี้ได้หาก็ได้ครึ่ง ได้ครึ่งข้าง ได้ครึ่งหนึ่ง ได้ครึ่งหนึ่ง นี่ นี่ถอนมาจากอังเหงาอันนั้น เอามาซ้ำเมื่อวานนี้ ถั่วฝุ่ม ถอนมาจากเหงาอันมะเขือ เพราะว่าหม่องปลูกปีกายนี่มันขึ้น นี่บ่เกินหนึ่งอาทิตย์พี่น้องได้กินแน่นอน นี่เป็นไดเป็นไดหมากน้อยแล้ว จับหมากแล้ว ถั่ว ถั่ว ถั่วผักยาว ถั่วผักยาว แต่เป็น แต่เป็นรุ่น ถั่วฝุ่มบ่แม่นถั่วข้าง นี่ ปลอดสารพิษ นี่เห็นบ่ ใบตะป้องตะแป้ง การันตีว่าปลอดสารพิษ เพราะว่ามีหูมีฮอยเคลียแคละใบ นี่พี่น้อง อีกบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ก็ได้กินแล้ว นี่ก็สิเป็นแตงกวา แตงกวานี่มันจะเลอะเทอะออกมาเลยได้นี่ คือบ่ขึ้นข้างเลยจ้าน้อย น้องแตงกวา น้อยน้อย โอ้ย น้องพี่น้อง จับเข้าข้าง โอ้ย กล้องก็สิหัวปักหัวปั๊มนำเด้อ ลายหูลายตาและพี่น้องเอ๋ย นี่ ปรับเข้าข้าง เพราะว่า หมดมาขึ้นอัน จับห่วงถั่วพี่น้อง นี่ เป็นแล้ว กำลังดอกเริ่มออกแหละแตงกวา